สวัสดีครับอาจารย์ ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาฮอดหมายครับผม เป็นเป็นหมายข้างทางครับ เป็นป่านะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียง ขันครับ ครับ เดี๋ยวผมจะย่างข้ามไปใส่ฝั่งนั้นครับ ฝั่งนั้น จั่งใดก็มารอลุ้นรอชมกันครับว่า จะสู้บ่สู้ครับ เอานกใหม่มาฝึกคือเก่าครับ นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม